เราชนะตั้งแต่อสุจิของพ่อเราตัวแรกที่มาเป็นเราผสมไข่แม่ไม่ใช่เหรอเราคือตัวชนะนะแล้วข้างล่างเขียนว่ามาริโจนาก็ไปเอาดิกชันนารีมาเปิด ก็แปลว่ากัญชาโอ้โหทีเด็ดเลยก็ดูดกันมาตั้งแต่ตอนเรียนปวชผมมีลมหายใจเข้าออกคือศิลปะงานศิลปะมันเป็นอาหารทางใจของมนุษย์มีความสำคัญพอๆไม่ยิ่งหย่อนกับอาหารที่กินมาทางกาย ผมเรียนจบจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ นะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากร <coughs> บังเอิญว่าตำแหน่งอาจารย์ศิลปะที่โรงเรียนสาธิตว่างลง ผมก็ <coughs> ไปสอบคัดเลือก แล้วก็บังเอิญก็ได้ แล้วก็สอนอยู่ 3-4 ปี ถึงจะทำเทป มาริโอน่าเขาก็เลยเรียกชื่อ อาจารย์ไข่ พอฟังเพลงมากๆเข้าก็เลย ลองเขียนเองดูมั่ง เขียนเพื่อจะระบายออกเท่านั้นเอง ไม่ได้หวังมาเป็นศิลปิน ผมมีหนังสือแปลกอยู่เล่มหนึ่ง ก็เปิดเข้าไปมันจะมีคอลัมน์ข้างล่างเป็นขาวดำเป็นผู้หญิงประเทศจาเมกาถือบ้องกัญชาเบิ่มเลย ผมบอกโอ้โหเจ๋งเนาะถ้าประเทศไทยเสรีอย่างนี้แล้วข้างล่างเขียนว่ามาริโจนา เราก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ก็ไปเอาดิกชันนารีมาเปิด ก็แปลว่ากัญชาโอ้โหทีเด็ดเลยก็ดูดกันมาตั้งแต่ตอนเรียนปวช ก็เป็นมาลีมอมาสระอาลอลิงสระอีก็แปลว่าดอกไม้หัวหน้าก็คือเป็นศัพท์แสลงขึ้นมาก็เป็นมาริหัวหน้า ขนานนามตัวเองว่าบุปผาแห่งเสียงเพลงงานศิลปะมันเป็นอาหารทางใจของมนุษย์ มีความสำคัญพอๆไม่ยิ่งหย่อนกับอาหารที่กินมาทางกายผมมีลมหายใจเข้าออกคือศิลปะ เพราะว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับศิลปะเลย เพียงแต่ประเทศเรา ไม่ฉลาดพอที่จะเอาศิลปะเป็นตัวนำหน้า เห็นได้ชัดตอนโควิด -19 หรือแม้กระทั่งตอนนี้ พอนักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่มาไม่มีศิลปะวัฒนธรรมจบ ที่เข้ามาทุกวันนี้เป็นแลนด์มาร์คเก่าทั้งสิ้นขายซากอิฐซากปูนจริงไม่จริง แต่ไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คใหม่ แลนด์มาร์คใหม่ก็จะเป็นประตูอิตาลีกระถางจีนผสมกันเหมือนกินขนมจีนน้ำยาใส่ลอดช่องแล้วใส่เบียร์ใส่เหล้าเทเข้าไปพร้อมกัน เสียดายมากรากของเรายิ่งใหญ่มากเราเคยมีพระพุทธรูปปางลีลายุคสุโขทัยที่แบบเหนือจริงก่อนซันวาดอร์ดาลี จะเกิดซะอีก สำคัญที่สุดเรื่องศิลปะ ชื่อรายการก็คือไม่ยอมแพ้ ทำไมไม่ตั้งคำถามกับตัวเองที่ผมนั่งหรือน้องตากล้องหรือทุกคนเนี่ยเราชนะตั้งแต่อสุจิของพ่อเราตัวแรกที่มาเป็นเราผสมไข่แม่ไม่ใช่เหรอเราคือตัวชนะนะ ถ้าไม่ชนะจะเกิดมาเป็นเราเหรอเป็นหญิงเป็นชายเหรอแต่แพ้ก็ดี นะครับเขาบอกว่า100สำเร็จไม่เท่ากับ1ล้มเหลวถ้าเราผ่านได้นะมันจะเป็นวัคซีนที่แกร่งที่สุด แต่แน่นอน บางคนก็ผ่านไม่ได้สะดุดไม่ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับคน นะครับเรื่องเบาเหมือนขนนก สำหรับบางคน อาจจะหนักยิ่งกว่าหินผาสำหรับบางคน ผมก็มีทุกช่วง เพียงแต่ว่าช่วงที่เรายังอ่อนละอ่อนการจะผ่านบางเรื่องมันไม่ง่ายเลยร้องห่มร้องไห้อกหักรักคุด หรือผิดหวังกับการถูกหักหลังสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังก็คือคนนั่นเอง เพราะคนมีแค่สองอย่าง ไม่ฉันก็เธอ ไม่คุณก็ผม ไม่เขาก็เรา อย่าแพ้เพราะเราเป็นตัวอสุจิตัวนั้นของพ่อเราเชื้อของพ่อเราที่เจาะผสมพันธุ์กับไข่แม่เราเราคือตัวชนะนะให้คิดเรื่องนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง ผมเป็นการสร้างกำลังใจจากตัวเองทั้งสิ้นถ้าผมพูดในวัยของผมพูดกับวัยเด็ก10 ขวบเนี่ย9 ขวบคงไม่รู้เรื่องหรอกงอแงอยากกินนมมีเงื่อนไขเยอะแยะในชีวิต พูดไปมันก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ศาสดา ยังคิดก่อนเท่านั้น ถ้าพูดกันอย่าง ภาพรวมดีๆนะก็คือ อุปสรรคมีไว้ ให้เราแข็งแกร่ง ซึ่งก็เป็นวาทกรรมที่ใครต่อใครก็พูดกันมาตลอด ก็สู้ๆสิ ชีวิตมีแค่นั้นจริงๆสำหรับผมนะ หลังจากที่คุณสู้ถ้าเกิดคุณชนะการเวลาผ่านไป10 20 ปี30 ปี คุณจะมีวัคซีนที่คุณภูมิใจในชีวิตตัวเอง ผมเกิดมาในฐานะครอบครัวที่ยากจนแต่ไม่ได้ว่าลำบากเรายังมีลมหายใจนะ ลมหายใจที่ออกมาเข้าออกกับตัวเรา พ่อแม่ตั้งใจเราให้เรามาเกิด เลี้ยงชีวิตเลี้ยงลมหายใจตัวเองไว้ แล้วก็เดินไปให้ถึง แค่ไหนก็อีกเรื่องนึง ล้มแล้วก็ลุกขึ้นซะสู้เถอะครับ แล้วคุณจะฝ่าฟันไปได้สู้เถอะครับ แล้วก็หาในชีวิตนะมีของขลังมากมาย แต่ถ้าเราหาเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรสักคนหนึ่งดีๆ ที่ศีลเสมอกันกับเราเราไม่ไหวแล้วก็คุยกับเพื่อน ไม่ไหวแล้วก็ฟังเพลง นะอย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้น นะครับสู้ต่อไปชีวิตมีไว้สู้ครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะชีวิตมีไว้สู้